เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สู่คนครับผม ก็มื้อนี้กับวันพุธที่ 20 มีนา2567ก็สิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย เนาะพี่น้องสรุปลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย วันพุธที่ 20 มีนา2567 ทั้งหมดก็มีอยู่ 4 5 6 7 8 9มีจักสำนักเนาะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสำนักเด้อพี่น้องเด้อเก้าอาจารย์เก้าสำนัก ก็มาเริ่มกันเลยบ่การเสียเวลาเนาะพี่น้องมาเริ่มกันเลย มาเริ่มจากปู40พี่น้องให้สังเกตได้อพี่น้องเด้อ ของปู40ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาได้อพี่น้อง ลาวพัฒนาขีสีนี่สีชมพู เด่น บนล่างได้อพี่น้อง2กับ3ส่วนจับคู่ก็มี26 27 28 29อันนี้คือลาวพัฒนา ส่วนห้าน้อยห้าน้อยก็ขีสีนี่นะพี่น้อง ส่วนห้าน้อยนี่ก็มี63 73 83 13ได้อพี่น้อง ส่วนเลข3ตัวก็มี2 27 272 272เอ้ย272อันนี้เป็นลาวพัฒนาได้พี่น้องนี่ลาวพัฒนาขีดสีนี่ ปูเขียนใส่ใบเดียวกัน ลาวพัฒนาขีดสีชมพู นี่ลาวพัฒนาเนี่ยก็คือ26 27 28 29นี่ ส่วนเลข3ตัวนี่ก็คือ272อันนี้ลาวพัฒนาได้พี่น้องอันนี้ห้าน้อย ห้าน้อยขีดสีนี่63 73 83 13อันนี้คือห้าน้อย เอาแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งนะครับเด้อ กับต่างสีเด้อพี่น้องคนละสีอยู่ ก็มาเริ่มจากปูตัวต่อมาก็แม่นปูขุน ปูขุนนี่เลขติดเลขวินนี่ก็ บ่มักปูจับคู่ให้ก็จับเอาได้อพี่น้อง ของปูขุนนี่ก็คือ เลขติดเลขวิน1 4 5 6 7 8บนล่างวิ่งรูด6กับ1เน้นที่1ส่วนจับคู่กับ65 76 85 14 46 61ปูเน้นให้61นะพี่น้องปูเน้นให้61ส่วนเลข3ตัวก็จับเอาวินเอาหมุนเอาได้พี่น้องเด้อ 614 641 461 146 6 เอ้ย 4 เอ้ย 16 146 164 765 วินหมดคู่โตเด้อพี่น้องเด้อนี่ วินเอาหมดคู่โตนี่ อ่ะ ต่อมากับปู่โคราช ของปู่โคราชนี่ก็วิ่ง 9 กับ 0 ส่วนจับคู่ก็ 94 04 54 95 05 กับ 55 96 06 56 ถ้าเน้นก็เน้นติด 0 กับติด 9 94 95 96 04 05 06 อันนี้คือตัวเน้นบนล่างได้อพี่น้องได้อบนล่าง อันนี้ของปู่โคราช อ่ะ แคปหน้าจอด้วยครับเด้อ ต่อมาก็ของสุดใจ งวดที่แล้วก็เข้า 83 ตรงๆ ส่วนเลขติดเลขวินก็มานำกันได้เด้อพี่น้อง เลขติดเลขวินก็มานำกันได้ 789 567 บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 ส่วนจับคู่นี่ก็มี 75 76 77 85 86 87 95 96 97 เน้น 76 8 87 ส่วนเลข 3 ตัวกับ 877 787 เน้น 787 เอาเลขเบิ้ลเลขหามเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ต่อมากับปู่ 07 ปู่ 07 บนล่างวิ่ง 5 กับ 6 ส่วนจับคู่กับ 15 65 75 16 66 76 บ่มีตัวเน้น ส่วนเลข 3 ตัวกับ 468 095 เลข 3 ตัวเด้อพี่น้องเด้อ ของปู่ 07 เอา ซูมตัวใหญ่ๆ เนี่ยพี่น้อง จังชัดเจนดี ต่อมาเซียนกรุงเทพเด้อพี่น้อง เซียนกรุงเทพ เซียนกรุงเทพบนวิ่ง 7 กับ 8 ส่วนเลข 3 เอ้ย บ่แม่นเลข 3 ตัว ขอโทษพี่น้อง เลขติดเลขวิน ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่ เฮาก็จับเอา มันสิได้เก้าคู่เก้าหาง เลขติดเลขวิน 678 เลขประกบก็คือ 012 เพิ่นจับคู่คัดให้เน้นๆ แล้วพี่น้อง 70 71 80 81 ตัวกัน 60 61 เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บน ส่วนล่างวิ่งรูด 6 กับ 7 เลขวิน 345 567 ส่วนจับคู่กับ 36 46 47 57 ตัวกัน 35 45 ของเซียนกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ เอาเบิ่งกันโดนๆ เพียพี่น้องเฮาจดบ่ทัน <coughs> เจ๊ฝนนครปฐม เจ๊ฝนนครปฐม บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 6 เน้นที่ 4 ส่วนจับคู่กับ 6 4 4 3 7 4 4 8 6 3 6 2 ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด 4แหละพี่น้อง เพราะว่าเลขวิ่งนี่ 4 กับ 6 เน้นที่ 4 ก็เน้นติด 4แล้วพี่น้องเด้อ ติด 6 ก็เป็นตัวกันตัวร่อง ส่วนกันเบิ้ลนี่ก็44 กับ 66
ปกติเรามีแต่โน่นเนี่ยทุกทีเลขประมูลไม่ มันขึ้นมาอยู่สูงในอีลา
อ่ะต่อมาของแอดงวดที่แล้วรุดเด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้วรุด เลขออก02ก็มีแต่03
ขึ้นไปอยู่ ขึ้นไปอยู่ยังสูงแท้
บนล่างวิ่งรูด 0 กับ 9 เน้นที่ 9 ส่วนจับคู่กับ 49 59 69 40 50 60 ส่วนตัวกันกับ 93 92 เน้นเม็ดเดียว 69 พี่น้อง เอา แคปหน้าจอเอาให้พิจารณาเบิ่ง มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งมื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่งมัก0ก็04เอ้ย40 50กลับตัวนำคือเก่าเลยพี่น้องอ้าวสุดท้ายท้ายสุด ปู่45ปู่45ได้พี่น้องเด้อ
ได้แต่วิ่งบน20 ล้านนะ วิ่งบน20 ล้านแล้ว เจาะ87เนี่ย
ปู่45วิ่ง4ตัวเดียวเม็ดเดียววิ่ง4ตัวเดียวได้พี่น้องเด้อ อันนี้คือเลขวินได้อพี่น้องเลขวินได้อนี่2 6 1 4แต่ปูก็จับคู่วินให้แล้ว14 16 24 46ปูเน้นให้14ตัว26นี่ก็ตัวกันตัวร่องซุ่มนี่ตัวกันตัวร่องพี่น้องฟันธงเม็ดเดียว14ส่วนเลข3ตัว2 4 6 6 1 4อ่ะแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง คันบ่มักก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอ้า ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักหลายๆ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนา มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องเฮามันๆ เฮงๆ ปังๆ กันสู่ผู้ชม เอา ขอให้โชคดี ร่ำๆ รวยๆ กัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม